สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางมุ่งสู่วัดบ้านมุง พาไปดูบรรยากาศของถ้ำนาง12และไฮไลท์ของเนินมะปรางก็คือที่นี่วัดบ้านมุง ใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะออกจากร้าน ฮักเขาคอฟฟี่แล้วครับ เดินทางต่อพาไปเลาะ ในหมู่บ้านมุงก็ถือว่ารถนักท่องเที่ยวมาเยอะพอสมควร เดี๋ยวจะพาเลาะ ไปในบ้านมุงเข้าไปที่ภูเขา ลูกไหนไม่รู้มันมีถ้ำ นาง12แล้วก็มีถ้ำพระ
โอ้นี่เปล่าคะเนี่ยตรงนี้เหรอ
ป่ะ ชมความสวยงามของบ้านมุงด้วยกันเด้อ ตอนนี้ก็กำลังจะมุ่งผ่านตัวบ้านมุงนะครับ ไปทางวัดบ้านมุง ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์หนึ่งของการท่องเที่ยว บ้านมุงใครๆมาก็ต้องมาณจุดนี้ครับ อันนี้เขาจะมีศูนย์รถนำเที่ยวบริการด้วยนะครับ สำหรับใครที่มา เขาก็จะพาเที่ยวเป็นรายวันรายวันไปของหมู่บ้าน เพราะว่า เขาจะเป็นการเที่ยวแบบ อะไรนะโฮมสเตย์เป็นเชิงงั้น จุดท่องเที่ยวสำคัญของบ้านมุงเขาก็จะพาไป ก็ เดี๋ยว ก็จุดที่จะไปก็คือ ถ้ำน้ำ12อยู่ในวัดบ้านมุงครับส่วนทางถ้ำดาวถ้ำไหลที่เขาไปดูค้างคาว ค้างคาวออกตอนเย็น เป็นฝูงๆแต่ว่าเย็น อันนี้ก็คือภายในวัดบ้านมุงเลยนะครับ ที่ผมจะมาเที่ยว ตอนนี้ผมมาถึงไฮไลท์อันดับแรกๆของบ้านมุงแล้วนะครับ ก็คือตรงวัดบ้านมุง จะพาไปชมถ้ำหลายถ้ำ ก็ เคยมา 3-4 ครั้งแล้วครับ ที่วัดแห่งนี้ เมื่อก่อนมาครั้งล่าสุดจ้างมัคคุเทศก์น้อย ถ้ำละ20 บาทครับ เขาบอกว่าเขาเอาถ้ำละ20 บาทผมก็จ้างไป อันนี้ก็มีทางเข้าไปแต่ผมก็คงจะไม่เข้า อันนี้คือ ในวัดบ้านมุงนะครับ อ้าวมารอบนี้ผมเห็นลิงอ่ะ ทุกทีไม่มีลิงอ้าวลิงเยอะอยู่นี่ มาทุกทีไม่ได้สังเกตครับว่ามีลิงเยอะอยู่พอสมควร ทีแรก <laughs> นึกว่ามีตัวเดียว ผมว่าต่อไปก็คงจะเยอะเลยครับ ออกลูกขยายพันธุ์นั้นก็ยังหอบลูกตรงตรงเต็งอยู่ ก็ภูเขา ก็เป็นแบบนี้ เขาจะมีถ้ำภูผาสวรรค์ออกไปด้านนอกหน่อยหนึ่ง ก็ดูภูเขาหินปูนเขา สวยงามมาก ทางนี้ก็ทางไปถ้ำ รถเมลีกับถ้ำผาสวรรค์ วัดตั้งอยู่ในที่สวยงามมาก ก็ ช่วยบำรุงศาสนาไว้หน่อยหนึ่ง ครั้งหนึ่ง ครั้งสามแล้วครับ ดูความสวยงามของภูเขาหินปูนที่นี่ครับ วัดนี้ตั้งอยู่ในแอเรียที่สวยงามมาก ภูเขาหินปูนล้อมรอบ <laughs> เป็นไงครับ <laughs> มากับนักท่องเที่ยว <laughs> ก็ดูเหมือนหินตั้งกันไปตั้งมา เสียวมันจะหล่นเหมือนกัน <laughs> อันนี้ก็คือส่วนภายในวัดบ้านมุงครับ ซึ่งมีถ้ำ3-4ถ้ำ ให้เดินเที่ยวชม ภูเขาหินปูนสวยงามมาก ผมเชื่อว่าเขาทุกลูกลิงเขาก็น่าจะกระโจนไปมาทุกลูก เมื่อเข้ามาเห็นลูกแรกมีลิงอาศัยอยู่เป็นกลุ่มๆ อันนี้ก็คือวัดบ้านมุงนะครับ